โนทีปังกาลาเทโวสุปโปรเสทิกินจิเทโวเยสกโกปัจชังทัสมิงกินเนวัทตาปิยังกันตังสาลีปุตโตภาวันตุเมสิธิลาพังชนะนเยมณีจินดาปิยังจกทธานังสัเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะ สกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังคีตังเทวมนุษยานังพุทธเตชีนะโสธินานสันตุปัทวาสเพทุขาวูปสันเมนตุเตสกัตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปสัมะนังธรรมเตชีนะโสธินานสันตุปัทวาสเพพยาวูปสันเมตุเตสกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตชีนะโสธินานสันตุปัทวาสเพโรคาวูปสันเมนตุเตสกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังคีตังเทวมนุษยานังพุทธเตชีนะโสธินานส ตะวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปสมานังธรรมเตเชนะโสธินานสันตุปัทวาสเพยพยาวูปสันตเมนตุเตสกตะวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสธินานสันตุปัทวาสเพโรคาวูปสันตเมนตุเตสกตะวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุษสานังพุทธเตเชนะโสธินานสันตุปัทวาสเพทุกาวูปสันตเมนตุเตสกตะวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปสมนังธรรมเตเชนะโสธินานสันตูปัทวาสเพพยาวูปสันเมนตุเตส วัดรังอาหุนเนยยงปาหุนเนยยงสังฆเตเชนาสตินานาสันตูปัทวาสเพโรคาวุปัสัเนเมนตุเตชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวะนังจตุสัจชาสพังละสร้างเยปิวินสุนาราสภาตันทั้งกะลาทโยพุทธาทวีสตินายกาสัพเพปฏิตตามมยหังมัตเเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตมมยหังพุทโธธรรมโอทวิโรจเนสร้างครปฏิทิโตมมยหังอุเรสภะกุณากโลหาทะเยเมนุรุโตสาริปุตโตจทักถกินีโกนทันโยปิฎพะสมิงโมคลาโนจวามะเกทักกินีสวเนมไยหังอาสุงอนันธลาหุโลกาสโปจามหานามอุพาสุงวามะโสตะเกเกสโตปิฎพะสมิงสุริโยพังก กุมารากัสโปเทโรมเฮซีจิตาวาตโกโซไม้ังวัฒนีนิจังปฏิทาศิคุณากรโรปคนโนอังคุลิมาโรจาาอุปาลีนัทสีวลีเทราปัญจิเมชาตานารเตติละกามมะ เซซาสีติมหาเพลาวิชิตาชินาสหวกาเอเตสีติมหาเพลาชิตวันโตชิโนอรสาชลันตาศิลาเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสีอักคีเนเมตสุตตการทชักขังปัจจโตอาสีวาเมอังคุลิมาลกังขันธมูลปริตันจะารตานาติยสุตตกังอากาเสชันนางอาสีเซซาปาการสันติตาชินานานาวรสังยุตาสัตตปาการลังกตาวาตปิตาทิสันชาตาพาหิราชตุปัตถวาอาเซซาวินลยันยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมปุทธปัญเร ชินปัญชรมาจัมหิวิหารันตังมหิกะเลสัทธาปารลนตุมังสะเพเตมหาปุริสาสภา,าอิเจวามันโตสุขุโตสุรัโคชินานุภาเวนะชิตุปัโทโวธรรมานุภาเวนะชิตตริสรังโคสังคานุภาเวนะชิตันตลายโยสัทธมานุภาวปาลิโตจารามีชินปัญจเรติพาหุงสหสสมภินีมิจสาวุธันตังครีเมฆลังอุติตาโกราตเซนมาราังทานาธิธรรมาวิธินาชิตะวามุนินโทตันเตชะซาภาวาตุเตชัตตชย,ยมังคลาน้ มาราติเลกมัคคิยุชิตาสภาร,รับสิงโครัมปนาแลวาะว่าขบายขบายแขังฉันติสุทานทวิตินาชิตตวามุนินโทต,ตันเตชิตาสภาวะตุเตชยมังคลานินาราคิลินขเชาวรังอติมัตพูตังทาวาคิจักกามสนีวสัสทารุนันตังเมตตาม,ตามุสเซกวิตินาชิตตวามุนินโทต,ตันเตชิตาสภาวะตุเตชยมังคลานิ อุกผิดตะขากรามหิตขาดาสุภารุนันตังทาวันติโยชนะประถังคุริมาละวันตังอิทีวิสังขาตามโนชิตวามุนินโทตันเตสสาพระวาสุเตชัยมังาลานานิกัตะวากัตามาตะภูลังอิวะคาพินิยาจินใายะ ทูทวจนังชนะกายมัชเชสันเตนโซมาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชซาภวสุเตชัยามังคลานี้สัจจังวิหายามติสัจจตะวะทเกตุงวาทาบิโรตมะนังอติอันตะโูตังปัญญาปทีประชาริโตชิตวามุนินโทตันเตชซาภวสุเตชัยยามังคลานี้นันโทปนันทชาพุคังวิภุทังมหิตทิงเตนะเทระคุจเคะธรรมาปยันโตอิทูปเชสวิธินาชิตวะวามุนินโทตันเตชซาภระวสุเตชัยยามังคลานี้ ทุกขาหาทิพย์ทิพุจเคะสุธาธิษฐาถังกรรมมังวิสุทธิมิตรทิทกาณาอังกานางยา,านา,เนาคาเทนวิทนาชิตตวามุนินโทตันเตสสาภาวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชัยมังอัคระกถากยวาจนโทนทินทิเน,าน,านาสารเตมตันทีหิตตวานาหิตตวานาเนกะวิวิธานิจุป,ปัตโทขวังโมขังสุข,ขังอธิขเมยยานอโรสปันโย